สัญญาณ สวัสดีครับชาว Clubgig ทุกท่านนะครับ ตอนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็ กระตุกกระตักเล็กน้อยนะฮะ เพราะมันเขียนว่า low network connection เดี๋ยวขอผมดูนิดหนึ่งว่าสัญญาณในเครื่องผมมาหรือยัง
มาละมาละ มาแล้วครับ
นะครับ สำหรับถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากทักทายกันสักนิดนึงนะครับ ในเครื่องผมมาแล้ว <coughs> สวัสดีครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วลองฝากทักทายนะครับ แล้วก็ลองดูว่าภาพและเสียงตอนนี้ สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ คุณณนุรือลีเหรอครับทักทายสวัสดีครับ คุณสายฝนนะครับก็มานะครับ สวัสดีคุณธนพัฒน์นะครับก็เข้ามานะครับ สำหรับ Club Gig ของเราในค่ำคืนนี้เมื่อผมบอกไปนะใน Line @clubgig เมื่อตอนเย็นๆ เพราะทุกวันเราก็จะบอกไปว่าวันนี้เราจะไลฟ์กันหัวข้ออะไร ก็วันนี้เราจะ ไลฟ์กันในหัวข้อเรื่องตัวปลอม ตัวปลอมเป็นยังไง ต่างจากตัวสำรองยังไง ต่างจากเมียน้อยไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับว่าเป็นยังไง หลายคนเข้ามาแล้วนะครับ คุณอ้อยแม่น้ำหวานสวัสดีครับ คุณสายยาแห่งรัก คุณพวริสานะครับ นะฮะสัญญาณเป็นยังไงครับหลังจากเข้ามาแล้วฝากดูนิดนึงว่าภาพเป็นยังไง แล้วก็สัญญาณเป็นยังไง ถ้าชัดเจนแล้วก็จะได้ บอกทางทีมงานว่าทุกอย่างโอเค นะครับ
ตอนนี้สัญญาณภาพปกตินะครับ เขา
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะภาพและเสียงชัดเจนค่ะนะครั่บก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้
มี อ่าใช ใช่ใช่
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องตัวปลอมนะ ที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ขออนุญาตรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่า เข้ามาเลทประมาณ 2-3 นาทีนะครับ บางคนก็อาจจะนึกว่า
ทีมงานกำลัง broadcast อยู่นะครับ
ทีมงานกำลัง broadcast เรียกอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง
ใช่
broadcast บอกใน LINE Group สำหรับคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ตาม LINE Group ของ Club Gig นะ ก็เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนี่ @clubgig นะครับ เข้าไปแอดแล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับ ใน @clubgig ตอบเองนะครับ ตอบเองทุกอัน ถ้าอันไหนทีมงานเข้ามาตอบจะเขียนบอกว่าเป็นทีมงานตอบ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการอ่านแล้วไม่ตอบในช่วงเช้าแปลว่าทีมงานสกรีนอยู่นะครับพี่กิ๊กเขาจะมาตอบในช่วงประมาณบ่ายๆลงไปนะครับ
นะครับถ้าเกิดว่า นะครับ เพราะว่าผมนั่งจริงๆ ผมนั่งตอบถึงตี
ทำงาน
2ตี 3ทุกวันนะครับ เพราะว่ากลางวันก็ทำงานปกติอย่างที่บอก สวัสดีครับ คุณอรุณรัตน์นะครับ บอกสวัสดี นะฮะมาตอนนี้ เข้ามาแล้วประมาณ100 กว่าคนวันนี้ไหนๆก็เรียกว่าเราจะคุยกันเรื่องตัวปลอมระหว่างรอนะ เราก็จะเล่นเพลงหนึ่งเพลงประมาณ2 นาทีรอก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ให้เข้ากับบรรยากาศ ผมก็ขอเล่นเพลงเพลงนี้แล้วกันชื่อตัวปลอมเหมือนกัน ไม่รู้เคยเกิดทันกันหรือเปล่า แต่เขาก็เอามารีมิกซ์กันในหลายเวอร์ชันนะของ Hydra เก่าใช่ไหมฮะ ใครเกิดทันก็ยอมรับมาซะดีๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา ไอตัวจริงเรามันไม่เข้าที เป็นตัวปลอมต้องยอมโดนย้อตัวจริงที่มี หากเธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ แต่บางครั้งน้อยเนื้อต่ำใจ อยากกลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฝืนเพื่อเขาแต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตามตัวเธอและทั้งที่ใจก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง และเธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆข้างในเหนื่อยหน่ายเต็มทนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ ผ่านมาเนิ่นนานฉันยังสงสัย มีวันใดใจหมดเรี่ยวแรง ที่เคยยอมทนที่เคยสับสนมันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพงเกินเส้นไป อยากให้รักรักฉันข้างใน สิ่งนอกกายมองไปแค่ผ่าน อยากให้รักนั้นหวานบอกกันก็ยังไม่สาย กับเกมที่เธอเป็นคนคิดคนในทำผิดถูกยังไงชี้นิ้วนำเธอลองถามฉันสักคำไม่เคยมี อยากหลบไปเลยบางทีทุกครั้งที่เจอก็เปลี่ยนไปตามสังคมเธอเวลาชะเง้อตามเธอเหนื่อยจนท้อใจ เวลาชะเง้อตามเธอ เหนื่อยจนท้อใจ ตัวปลอมนะครับ ของ Hydra เป็น ชุดแรกๆเลยตอนนั้นสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับแล้วก็เอามา recover กันวันนี้เข้ากับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันอยู่ในวันนี้นั่นเองนะฮะเพราะว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมา1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนปรึกษาผมเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตรงกับหัวข้อนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในบางสถานะนะครับที่เรียกว่าตัวปลอมเนี่ยมันเป็นคนอย่างไร แต่ไหนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคนที่เข้ามาแล้วดูอยู่นะครับเนื้อหาปลอดภัยเป็น clean content นะไม่มีเรื่องลามกจกกระเปรตเรื่องเซ็กส์หรืออะไรทั้งนั้นฮะสามารถจะแชร์ให้ลูกเล็กเด็กแดงลูกหลานดูได้นะครับ กดเรียกว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยกดแชร์ตัวเองเหอะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหมไปขอคนอื่นเขาแชร์
มีหลายคนเขามาบอกว่า
ครับ
ดูครั้งแรกเลย
ดูครั้งแรกเลยดูครั้งแรกเลย
ถ้าดูครั้งแรกเนี่ยแล้วสงสัยว่าจะสอบถามพี่กิ๊กจะคุยกับพี่กิ๊กยังไงเนี่ยก็ที่นี่นะครับ
ถ้าดูครั้งแรกนะครับถ้าจะพูดคุยกับผมที่นี่นะครับ
อ่า
Line @clubgig นะครับนะ
ส่วนจะดูย้อนแบบ High Definition ก็
จะดูย้อนหลังก็ YouTube Club Gig นะครับทุกอย่างก็ Club Gig หมดเข้ามาพูดคุยกันได้มีอะไรสนุกสนุกกันก็มาแนะนำกันวันนี้มาคุยเข้าเรื่องเลยดีกว่า <coughs> ตัวปลอม จากเมียน้อยยังไงเอางี้ก่อนดีกว่านะคนเขาบอกว่าเอ๊ะบางทีผมก็ตอบไปบอกว่าตอนนี้หนูเป็นตัวปลอมของเขาใช่ไหมฮะเวลามีเรื่องอะไรถามมาทางผู้หญิงก็ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมมันต่างกับยังไงคะต่างกับเมียน้อยต่างกับตัวสำรองไหมคือจริงๆเมียน้อยเนี่ยส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากหรอกรู้ตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าไอ้มีเมียหลวงหรือมีเบอร์หนึ่งหรือมีอะไรอยู่ปุ๊บแล้วก็ตัวเองไปเป็นตัวสำรองหรือไปเป็นเมียน้อยเนี่ยคือไปนั่งกินน้ำใต้ศอกเขานะครับแล้วก็รอวันที่จะไปทิ่มเขาลงมาจาก บนหิ้งนะเนี่ยอันนี้คือเมียน้อยสิ่งที่พยายามทำบางคนก็ไม่ได้ไปทิ่มใครลงมาจากบนหิ้งแต่ก็รู้สึกว่าจะนั่งรอไปเรื่อยรอมะม่วงมันหล่นลงมาเองหรือบางทีก็ happy ที่จะ มีมุมของตัวเองอยู่นะไม่สนใจอ่ะฉันมีโลกของฉันอยู่ตรงนี้ไอ้นี่แหละคือเมียน้อยหรือว่าเป็นตัวสำรอง แต่ตัวปลอมเนี่ยจริงๆแล้วคุณสามารถดูเหมือนจะเป็นตัวจริงในชีวิตเขา แต่คุณไม่ได้เป็นตัวจริงในชีวิตเขา ฟังแล้วหมายความว่าอย่างไรจะงงกันใช่ไหมครับวันนี้ผมเลยมีข้อสังเกตมาให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าถ้าคุณเป็นตัวปลอมในชีวิตของใครคนหนึ่งเนี่ยคุณจะเป็นอย่างไรคือปากผู้ชายอาจจะบอกว่ารักคุณจริงหรือว่าอยากจะอยู่กับคุณจริงๆหรือว่าอยากจะเรียกว่ายังไงเดีย ใช้ชีวิตกับคุณโอ้โหสารพัดละเมอเพ้อฝันที่จะยกมาให้คุณแต่สิ่งที่คุณได้มันกลับไม่ใช่เหมือนแฟนตัวจริง และถ้าคุณติดอยู่ในสถานะตัวปลอมนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับโอ้โห ออกยากนะฮะบางคนโดนเรียกว่าเทเลี้ยงเป็นปีๆนะครับ 2-3 ปีเสียเงินเสียทองเสียเวลาเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองจะติดอยู่ในสถานะนี้นะครับหลังจากฟังไลฟ์นี้จบแล้วหายใจลึกๆตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็เรียกว่าตัดสินใจหรือว่าไลน์หาผมก็ได้นะครับข้อแรกข้อหนึ่งเลยคุณต้องดูนะเวลาถ้าคุณต้องดูว่าคุณจะเป็นตัวปลอมของใครหรือเปล่าหนึ่งคือเรื่องเวลา เวลาเนี่ยเวลาผู้ชายจะเอาใครไปเป็นตัวปลอมนะ จริงๆมันก็สองเพศนะถ้าผู้ชายบางทีก็ผู้ชายดูอยู่เขาก็บอกว่าให้ผมพูดเกี่ยวกับเป็นไอ ให้ผู้ชายฟังได้ด้วยจริงๆมันก็คือสองเพศนั่นแหละในเรื่องตัวปลอมแต่ผู้หญิงฟังเยอะขออนุญาตใช้คำว่าผู้ชายผู้หญิงสำหรับผู้หญิงแล้วกันนะครับก็คือว่าเราจะไม่เอาเวลาไปทุ่มกับตัวปลอมมากนักนะ อันนี้หมายความว่าอะไร ถ้าคุณคบกับใครสักคนคนหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยมันเป็นเศษเวลา เศษเวลาหมายความว่าไงเศษเวลาอย่างสมมุติว่าคุณจะได้เวลามาประมาณคือสมมติทั้งวันเลยนะคุณจะไปได้ช่วงดึก แล้วกลางวันเขาอาจจะบอกว่าเขางานยุ่งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกลางไอ้6 โมงทุ่มนึงก็ต้องไปหาเจ้านายต้องไปหาเพื่อนนู่นนี่นั่นแล้วคุณจะได้เศษเวลามาบางที4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะฮะ <coughs> หรือเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์บางทีคุณก็ได้เช้าตรู่ไปเลย อะไรอย่างนี้ไปเลยแต่คือเวลานี้มันเป็นเวลาแบบว่าที่ควรจะไปช้อปปิ้งดูหนังกินข้าวฟังเพลงอะไรพวกนี้เขาจะบอกเขาติดธุระแล้วเขายุ่งอะไรอยู่ตลอดเวลา นะครับตัวปลอมเนี่ยมักจะได้เศษเวลาไปเสมอ แต่มีข้ออ้างสารพัดมาอ้างไว้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยฝนตกหนัก ได้ยินเสียงฝนหรือเปล่าโรแมนติกนะค่ำคืนนี้มาฟังกันเรื่องตัวปลอมนะฮะในยามค่ำคืนวันฝนตก คราวนี้พอคุณได้เศษเวลามาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีข้ออ้างอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับจริงๆแล้วคนเวลาเป็นแฟนกันเนี่ยนะเขาจะพยายามหาโอกาสไปหาแฟนหรือว่าคนที่เราแคร์หรือว่าคนที่เรารักเสมอ นะอย่างนั้นผมมีแฟนหรือจริงๆแล้วคุณมีแฟนหรือไม่ว่าใครก็ตามนะฮะถ้ามีคนรักเนี่ยเราพยายามจะแบบว่าถ้าเลิกงานปุ๊บเราก็พยายามจะแวะไปหาถูกไหม เราก็พยายามจะไปพาไป ทำอะไรที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นอะไรที่พิเศษพิเศษนะครับแต่ถ้าคุณตกเข้าข้อนี้นะว่าคุณได้เศษเวลามาเมื่อไหร่ลองดูดีๆนะว่าเศษเวลาหมายถึงอะไรแล้วเวลาพวกนี้จะเป็นเวลาประจำเสมอๆด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาจะเอาเวลาจริงๆเนี่ยอาจจะไปอยู่กับเบอร์หนึ่งนะครับแต่อีกหนึ่งกรณีที่ผมบอกจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีเบอร์หนึ่งนะเขาอาจจะไม่มีใครเลยก็ได้อาจจะแบบคบไปเรื่อยๆทีหลายคนแต่เก็บคุณไว้เป็นตัวปลอมคนหนึ่งนะครับแต่เขาก็จะไม่เอาเวลาสำคัญมาให้คุณอยู่ดีเพราะเวลาสำคัญมันอาจจะเอาไว้ทำอะไรสนุกๆของเขานะฮะแต่ว่าเขาจะเอาไอ้เวลาที่มันเรียกว่าเหลือจากชีวิตเขาอะเอามาแบ่งให้คุณไว้แก้เหงาเขาเฉยๆเป็นไงฟังดูน่าสงสารไหมข้อแรกใครโดนบ้างจดเอาไว้ในใจนะครับว่าเป็นยังไงนะครับข้อที่2ครับข้อที่2การเอาใจใส่ ตัวปลอมจะได้อะไรบ้างนะ แต่จะได้ตามเทศกาลใหญ่ๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นวาเลนไทน์ วันเกิดคุณ นะครับ คริสต์มาสหรือปีใหม่คือทั้งบ้านทั้งเมืองมันโหมันฉลองกันสนั่นหวั่นไหวถามว่าจะนั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆรับประกันว่า หลุดแน่ๆนะครับคุณอาจจะโวยวายบ้านแตกหรือหนีไปหรืออาจจะตระหนักรู้ได้ว่าฉันเริ่มไม่ใช่คนตัวจริงของเขาแล้วนี่หว่า นะฮะดังนั้นคนที่จะเก็บคุณไว้เป็นตัวปลอมเนี่ยก็จะมีของขวัญอะไรมาให้คุณบ้างแต่ตามเทศกาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่โอเค และก็จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่ายังถลำลึกติดตัวเขาไปอีกนะฮะ <coughs> แต่การเอาใจใส่แบบปกติปกติเนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่เหมือนแฟนทั่วไป การเอาใจใส่ปกติเนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่า เวลาคนที่เราคบกันเป็นแฟนกันห่วงใยกันเนี่ยมันจะมีเรียกว่าถามไถ่อะ ถามไถ่ห่วงใยดูแลเนี่ยสามอย่าง จะไม่มีตัวปลอมจะไม่ค่อยได้ นะครับตัวปลอมจะไม่ได้อะไรตามวันที่เป็นวันเทศกาลสำคัญสำคัญเสมอเสมอเป็นของเป็นชิ้นๆบ้างอะไรบ้างหรือเป็นประโยคประเยกอะไรสารพัดสารเพที่เขาจะหลายจะเลยอะไรมาหาคุณนะฮะอันนี้แหละจะเป็นข้อสังเกตข้อที่2นะครับว่า คุณได้การเอาใจใส่แค่ในระดับ1เท่านั้นเองแต่การเอาใจใส่แบบแฟนระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีเลย นะครับในระหว่างวันนะครับแต่ไม่นับกับคำพูดเพ้อฝันนะไอ้คำพูดเพ้อฝันตำลายที่จะมาเลี้ยงหลอกเลี้ยงไว้ตามก่อนนอนเนี่ย จะมีเสมอ เพราะไอ้คำพวกนี้มันง่าย มันเป็นแค่ตัวอักษรที่อยู่ในเครื่องนะครับเวลารถติดอยู่ก็ไม่รู้ทำยังไงก็นั่งแชทไล่ๆเจอคนนี้เดี๋ยวเลี้ยงฝันไว้หน่อยก็กดใส่ลงไป ทำอะไรอยู่คิดถึงจังอะไรก็ว่าไปนะฮะ <coughs> คุณก็จะเพ้อเจ้อแล้วก็จะยึดติดกับคำเหล่านี้ นะครับผ่านไปแล้ว2ข้อนะ มาดูข้อที่3โอ้ข้อนี้สำคัญ มือถือแตะไม่ได้ครับ อันนี้เป็นกันบ้างหรือเปล่า นะฮะสำหรับแฟนกันจริงๆหลายคนเลยก็ไลน์มาหาผมว่าไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ผู้ชายนี่ไม่ยอมให้แตะมือถือเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นตัวปลอมแบบ 100% เฉพาะข้อนี้นะมันเดี๋ยวต้องเอามารวมกันหลายๆข้อแล้วคุณถึงจะไปเข้าข่ายนะครับเพราะบางทีผู้ชายพวกมือถือแตะไม่ได้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องอื่นคุณอาจจะเป็นตัวจริงแต่มันอาจจะมีเบอร์2หรืออาจจะกำลังไปเริ่มทำอะไร สักอย่างหนึ่ง คือจริงๆมือถือมันก็ไม่มีอะไรมากมายอะเนาะมันเอาไว้โทรถูกไหมฮะแล้วก็เอาไว้แชทกับเพื่อนกับฝูง นั่นแหละมือถือมันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับแต่ถ้ามันแตะไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องว่ามันคงมีอะไรอยู่ในนั้นแหละเพราะในส่วนตัวผมเองก็ มือถือผมแตะได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้คิดจะมีอะไรนะครับแต่อันนี้ขอให้ตระหนักไว้นิดนึงถ้าเกิดผู้หญิงระวังมือถือไว้แล้วคุณจะเอามือถือมาแล้วก็เช็คทั้งวี่ทั้งวันตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันดูแล้วเหมือนมัน ไม่ไว้ใจเราอ่ะมันดูแล้วมันแบบ รำคาญหูรำคาญตานี่บอกตรงๆนะครับในทางกลับกันคุณก็อาจจะเป็นถ้าเกิดว่าคุณวางไว้แล้วมีคนมาจับมาแล้วก็มาเล่นมาเช็คมาพยายามจะดูแชทล็อกพยายามจะนั่นจะนี่บางทั้งที่คุณไม่มีอะไรบางทีคุณก็ดูแล้วแบบรู้สึกแบบ อะไรวะ มันคิดอะไรไปของมันไปขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนกับไม่ไว้ใจกันทุกวี่ทุกวันนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าแฟนคุณเขาก็ไม่ได้หวงมือถือมืออะไรของเขาขนาดนั้นคุณก็อย่าไปเช็คมันทุกวันนะครับ วิธีการไอ เช็คมือถือเนี่ยมันก็มีลีลานะเดี๋ยวผมแนะนำสักมุกหนึ่งละกันนะครับวิธีการเช็คมือถือก็คือ คุณปล่อยไปเลยไปอาทิตย์2อาทิตย์ถึงเขาวางไว้คุณก็ไม่ต้องไปแตะ คุณจะรู้เร็วรู้ช้าไป7วัน14วันมันไม่ตายหรอกนะครับมันไม่ใช่รู้วันนี้แล้วคุณจะโอ้โหแล้วรู้เลทไป7วัน10วันแล้วมันจะไปแต่งงานกันแล้วมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะคุณก็ตามไป สมมุติวันหนึ่งถ้าคุณอยากจะเช็คหรืออะไรของเขาเนี่ยไม่ใช่ไปคว้ามาดูดื้อๆเลยบางทีก็อาจจะแบบว่าของตัวเองแบตหมดหรือแฮงก์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ยืมมือถือเขามาโทรซะ มือถือฉันเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกำลัง restart อยู่แล้วเดี๋ยวกำลังไอโหลดไออัปเดตใหม่ต้องใช้เวลาเป็น10 นาทีเวลาอัปเดตพวก iOS อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ ยืมมือถือท่านหน่อย ถ้าผู้ชายเขาไม่มีอะไรเขาก็จะยื่นให้คุณโดยดุษฎี ยื่นให้ดีๆเอาไปเลย แล้วระหว่างนั้นคุณพอคุณแกล้งโทรหาเพื่อนอะไรเสร็จปุ๊บระหว่างทางก็เดินไปเดินมาแล้วคุณก็ไปเช็คได้นะครับมันก็จะเป็นเรียกว่าวิธีที่มันเนียนหน่อยนะแต่ ถ้าเกิดว่าคุณยืมมือถือมาแล้วปุ๊บ แล้วผู้ชายแบบนั่งมองอะไรอะ โทรหาใครอะ เดี๋ยวไปเล่นเองมานั่นดินู่นนั่นดิหรือบางคนนี่แทบจะอย่างนี้เลยเอาอะไรเดี๋ยวอย่าแตะมือถือฉันเอาไอ้นี่ไปใส่หูฟังเบอร์อะไรเดี๋ยวฉันกดให้ห้ามแตะ อันนี้แสดงว่า ในนั้นน่ะเริ่มมีข้อมูลลับที่เป็นอันตรายถึงกับ ประเทศชาติอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับนะฮะถึงต้องทำขนาดนี้นะฮะก็เป็นที่ตระหนักไว้ ในการว่าถ้าเกิดว่าดูไปแล้วมือถือมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ ดังนั้นตัวปลอมเนี่ยหมดสิทธิ์แตะมือถือเลย เพราะบางทีตัวจริงเรายังแทบไม่จะให้แตะถูกไหมยังแบบยังกักเกิ๊กไอ้จะเล่นอะไรเพราะบางทีแชทอะไรกับเพื่อนทมนเอาไว้ คราวนี้ตัวปลอมเนี่ยแตะมือถือไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณ ไปแตะหรือยืมมือถือเขาเลยแล้วเขาทำหน้าแบบไม่พออกไม่พอใจ นะแล้วก็แบบว่าฟึดฟัดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคุณเริ่มเข้าข่ายละ เข้าข่ายติดมาละว่า ไอความเป็นตัวปลอมเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาละ ชึบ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 นะครับและมันก็จะลามปามไปถึงข้อต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือข้อ4นะพอพูดถึงเรื่องมือถือเมื่อกี้ข้อ3คือแตะมือถือไม่ได้นะพอแตะมือถือไม่ได้ปุ๊บข้อ4คืออะไรรู้ไหม เคยป่ะ นั่งๆกันอยู่แล้วพอมีแบบมีสายเข้าอ่ะ แล้วเขาไม่กล้ารับสายต่อหน้า นั่งๆอยู่กันปุ๊บแล้วพอมีสายเข้ามาปุ๊บก็จะ เดี๋ยวนะแล้วก็ลุก ไปอย่างนั้นอย่างนี้ทำเป็นว่าเจ้านายโทรมาสายสำคัญอะไรยังไงนะครับคนเป็นแฟนกันจริงๆไม่ว่าใครโทรมามันก็รับสายต่อหน้าได้ คือไม่ว่าไอ้คนที่อีกฝั่งมาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนหรืออะไรกันมันไม่ได้นั่งกันอยู่ต่อหน้านี่มันก็มีแค่เสียงถูกไหมถ้าเกิดมันไม่ได้เสียงเราไม่ใช่อยู่ในผับหรือในเทคที่เสียงแบบโครมโครมปังปัง มันก็สามารถจะรับสายต่อหน้าได้แต่ถ้าเกิดว่าบ่อยครั้ง ที่เขานั่งอยู่กับคุณ แล้วมีสายเข้าแล้วลุกออกไป หลายหลายทีตลอดเวลาเนี่ย นั่นแสดงว่าสายนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการให้คุณได้ยินบทสนทนาระหว่าง เขากับอีกคนในสายนั้น นะครับซึ่งผมก็ไม่เชื่อว่า ผู้ชายที่เดทอยู่กับคุณเขาจะเป็นมีความลับทางราชการหรือความลับทางความมั่นคงขนาดนั้นที่ห้ามใครได้ยินนะครับมันคงเป็นความลับทางเรียกว่าความมั่นคงทางตัวเขามากกว่านะครับก็อาจจะเป็นกิ๊กอีกคนหนึ่งแฟนอีกคนหนึ่งหรือว่าเป็นคนในสต็อกหรือว่าทั้งหลายทั้งปวงแต่ อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่กับใครสักคนแล้วเราทำแบบนั้น ครั้งสองครั้งไม่เป็นไรนะอาจจะเป็นธุระที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องมรดกบ้านอะไรเงี้ยไม่อยากให้คุณได้ยินนะฮะแต่ถ้าบ่อยๆเข้าเนี่ย อันนี้เราถือว่าไม่ให้เกียรติคู่สนทนาที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือถ้าเกิดยิ่งปากบอกเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วแบบว่าอยู่ดีๆแล้วพอมาแล้วต้องยกออกไปคุยที่อื่นบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย เขาไม่ได้ให้เกียรติเราขนาดนั้น นะครับ เรียกว่า มีความลับเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคนเป็นแฟนกันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะครับ สี่ข้อผ่านไปเป็นไงใครโดนแล้วบ้างใครโดนแล้วบ้างใครโดนกี่ข้อสารภาพกันมาซะดีๆนะครับสารภาพกันมาซะดีๆคุณวรัตยาลักษณ์บอกโดนใจทุกข้อนะฮะคุณอุมารินบอกว่าเป็นได้แค่คนแก้เหงา
แต่ก็มี
ครับ
แต่ก็มีหลังไมค์เข้ามาบอกว่า
หลังไมค์ว่ายังไงครับ
หลังไมค์บอกว่า อ้าวกรรมแต่ฉันก็ไม่เคยให้แฟนดูมือถือนะ
อ้าวไม่แฟนดูมือถือ
ไม่ให้แฟนดูมือถือ
ก็แสดงว่ามีเรื่องอะไรเมาส์อะไรอยู่ในนั้น
คือเขาอาจจะมองว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะสำหรับบางคน
เป็นพื้นที่ส่วนตัวครับแต่ว่า <coughs> ที่ผมพูดถึงคือเรื่องแตะไม่ได้คือแตะแล้วแบบโวยวายขึ้น นะคือคนเราถ้าเกิดมันวางไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วยืมใช้ได้อะไรได้เป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเค
อืม
แต่มันจะมีอีกพวกหนึ่งห้ามแตะเลย ห้ามแตะเลยแสดงว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นอยู่นะครับอันนี้สำหรับคุณผู้หญิงก็อาจจะไปตั้งกรุ๊ปเมาส์สามี
เป็นไปได้
มีจริงๆเขาก็มีกันมันมารวมตัวกันแล้วก็เมาส์สามีนู่นนี่แล้วกลัวผัวเห็นอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ผู้ชายมันไม่มีตั้งกรุ๊ปเมาส์ภรรยา
ใช่
นะส่วนมากผู้ชายมันจะไม่มานั่งเมาส์เมียกูเป็นอย่างนั้นเมียกูเป็นอย่างนี้มันเขาไม่ทำกันผู้หญิงจะทำจะมีสมาคมแม่บ้านนะครับแต่ผู้ชายไม่ทำพอไม่ทำปุ๊บผู้ชายก็จะไปเวลาแตะไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องไปซะทางนั้นซะมากกว่านะแต่ไม่ใช่ฟันธงผมไม่ได้ฟันธงนะมันต้องเอาประกอบกันหลายๆข้อนะครับ อ่าฮะ อันนี้คุณ เมยลี่บอกว่าโดนหมดเลยโดนหมดเลย4ข้อแล้วเอาใจช่วยนะครับขอให้อีก6ข้อที่อยู่ผ่านนะครับขออีก6ข้อที่อยู่ผ่าน สำหรับคนที่บอกนี้เข้ามาฟังครั้งแรกนะครับถ้าจะพูดคุยกับผมก็นี่เลย Line @clubgig นะครับ Line @clubgig นะเห็นแล้วนะแล้วก็ YouTube Club Gig นะครับ ตอนนี้เหลืออีก6ข้อครับวันนี้เรากำลังพูดกันถึงเรื่องตัวปลอมตัวปลอมคืออะไรตัวปลอมไม่ใช่ตัวสำรองตัวปลอมไม่ใช่เมียน้อยตัวปลอมเป็นตัวที่โดนผู้ชายหลอกให้อยู่สถานะหนึ่งบอกว่าเป็นแฟนบ้างบอกว่าเป็นคนพิเศษบ้างอะไรบ้างและให้ค้างคาอยู่อย่างนั้นโดยที่ ตัวเองนึกว่าตัวเองเป็นตัวจริงแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะครับน่าสงสารมากถ้าคนอยู่ในไอ้ position นี้นะครับ นะครับเดี๋ยวคุณวิทย์มีเรื่องNew You ฝากไว้หน่อยนะครับคอร์สออนไลน์
อ๋อใช่
New You ของเรา
New You เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของราคา 2,990 บาท
เป็น โปรโมชั่นวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าเริ่มเรียนแล้ว1อาทิตย์ผมก็ขยายเวลาให้1อาทิตย์เป็นครบ1เดือน
หนึ่งเดือนพอดีขยายไปแล้วใช่
พอดี 1 เดือนพอดีแต่ว่าสำหรับชาว Club Gig ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักกันเข้ามาสำหรับราคาพิเศษนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเพจอีจันก็ลงไปเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้ราคาเราขึ้นไปปกติแล้ว
ใช่
3,990 บาทนะครับหลายๆคนเรียนคลาสแรกเท่านั้นเองไลน์มาขอบคุณเพียบเลยแล้วว่าเรียกว่าสามารถทำให้สว่างและตื่นขึ้นมาได้รู้ความเป็นจริงของความรักและชีวิตไม่ได้โม้นะนี่เขาเล่ามาให้ฟังเดี๋ยวจะเอามาให้ดูด้วย
ใช่ ใช่ ซึ่งอยากจะบอกว่าทั้ง
ใน เฟ ซบุ๊ก
spot ในอีจันใช่ไหมแล้วก็ทั้งคนที่เข้าไปดูใน New You คลาสแรกแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นแค่พื้นฐานเองเป็นแค่แบบช่วงที่ยังต้องแบบว่า introduction อยู่เลย
Introduction to Love อ่าฮะแต่เดี๋ยว
นะครับเดี๋ยว
ครั้งต่อไปพรุ่งนี้นะครับสนุกขึ้นมา
สำหรับคนที่
ยังลังเลอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้หลัง
แล้วก็สำหรับคนที่สมัครเข้ามาใน
ไลฟ์วันนี้
New You แล้วพรุ่งนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ
ครับพรุ่งนี้ก็เตรียมโหลดกันมานะครับอ่ะตัวปลอมนะครับ 3 4ข้อแรกผ่านไปแล้วนะเวลานะเอาการเอาใจใส่นะแตะมือถือไม่ได้นะรับสายต่อหน้าไม่ได้4ข้อผ่านไปแล้วนะข้อที่5ตัวตนในโซเชียลไม่มี
ต่อกันต่อกัน
สมัยนี้นะบางคนก็มาไลน์มาหาผมแล้วก็บอกว่าแฟนไม่เล่น Facebook เอาจริงๆ ผมไม่เชื่อเกิน แล้วก็ มี นะ มันก็มีบางคนที่แบบว่าเป็นพวกต่อต้านในกระแสโลกหนึ่งแบบความอยู่ตรงนี้หมดซะแล้วนะฮะแต่ว่า คุณ